สอนพูดได้แต่ป้ายข้างหลังอ่ะเขียนว่าแต่ไม่พูด
<laughs> ทุกคนที่นี่แม่งสัตว์เยอะจริงๆนะเนี่ย
ตอนนี้คือยังคิดชื่อน้องไม่ได้นะ
ใช่
ให้ทุกคนช่วยกันคิดว่าอยากได้อะไร
เอาจริงนะยังไม่รู้พอยเลยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรามาพาพ่อมาซื้อนก
มา
พ่ออยากได้จนตัวสั่นละ
<laughs> พ่อไม่ใช่พ่อมึง มึง กูรู้วันเนี้ย
อยากเลี้ยงแต่ไม่มีเวลา
เออแล้วแบบ
กูก็เลยบอกว่าช่วยพ่อซื้อเดี๋ยวซื้อให้พ่อ
ไม่ตอนนี้พ่อมีพันธะของพี่เป๊กอาจจะเป็นนกต่อแล้วแต่ของผมอะต้นไม้
ได้
<laughs> ผมได้มาผมไม่ดูแลเลยนี่คนนี้
เฮ้ยอยากเอามังกรอ่ะไม่ได้หรอก
วันแรก
เออ เหี่ยวมันกระเจียวพ่อเลย พ่อไอ้เหี้ย
กดแหลกหาเฟล
ไม่เล่นแล้ว
ได้ไปเชียร์เลย
เปลืองตังค์ไม่เชียร์มากเลย
เราต้องมาลุ้นกันว่าไม่ลุ้นความสามารถลุ้นว่าเราจะมาได้จังหวะที่เครื่องมันตั้งเวลาไว้หรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถเลยที่ใครก็คีบได้จริงๆแล้วอ่ะเออโอ้ยมีดอก
ใช่ มันสุ่ม ไม่ได้หรอกทุกคน
มันกดให้มันเองมันหมดเวลา
หมดเวลามันมีทริคนะเว้ยเบครู้ป่ะ
ไม่รู้ ช่างแม่มัน
เบคอยากกินเต็มโคนธรรมดาอันหนึ่งครับ
คนธรรมดาสองครับ
โคนไม่มีแฟนครับ
สแกนจ่ายนะครับ
เฮ้ยเลี้ยงเหรอ
เลี้ยง
เก่งมากน้อง
ได้คนเดียว เดี๋ยวขอบคุณครับ
เรายังไม่ได้เปิดช่องแบบจริงจังนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรวะมัน
จตุจักร
เอามันเรียกจตุจักรเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้คือจตุจักรหมดเลยแต่เป็นตลาดนัดสัตว์เลี้ยง
อ๋อจตุจักรตลาดนัดสัตว์เลี้ยงนะทุกคนอันนี้เราอยู่ข้างๆกับ
ใช่ โอ้ยแล้วข้างหลังเขาก็เลียกันอยู่ก็ไม่รู้
นั่นแหละทุกคนวันนี้เรามีพอยว่าเราจะมาดูสัตว์เลี้ยงให้พ่อว่าพ่ออยากได้
ใช่ ใช่ เฮ้ยเสียงนกอะไรอ่ะ เนี่ย เฮ้ย นกแก้ว
เขาไม่เขาดึง
พ่ออยากได้จนตัวสั่นหมดแล้วเนี่ยดู พ่ออยากได้
มือ
อ๋อ
พี่เป๊กอยากได้ทำไมคุณถึงอยากได้นก
อยากให้มันแบบว่าคุกกี้คุกกี้
ทำไม่ได้หรอก
ได้กูจะให้มันสอนร้องซุนี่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 อย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้ ไอโซนนี้มันแบ่งเป็นโซนไงไปแกมาบ่อยแกต้องรู้ดิ
อันนี้จะเป็นปลาก่อนโซนนี้จะเป็นโซนปลาทั้งหมด
อืม
อยากเลี้ยงปลาก็มาโซนนี้
อืม
รู้ไหมทำไมปลาเขาต้องใส่น้ำน้อยๆเปลือง
ทำไม <laughs> กูไม่หลักการ
ฮะ เนี่ยร้านนกนี่เป็นร้านแรกเนี่ยนกที่พ่อจะซื้อเนี่ยก็จะเป็นนอกกรงเนี่ย
อ๋อไล่จับเอา
ใช่นี่คือนกที่พ่อจะเอานะ
เนี่ยทุกคน เนี่ยนกคนนี้พ่อจะเอา
เนี่ยพ่อเอาตัวไหนเลือกเลย
เนี่ยโหแค่เสียงเขาไม่น่าเรียนเลย
นี่แล้วพ่อจะเอาแบบนี้เอาแบบลูกป้อนแบบนี้นี่
โหแบบเพิ่งเริ่มเลยเหรอ
ใช่แบบนี้ไหนๆเนี่ย
สอนพูดได้
ใช่สอนพูดได้แต่ป้ายข้างหลังอ่ะเขียนว่าแต่ไม่พูด
<laughs> สอนได้แต่ไม่พูด
ใช่แต่ว่าจะพูดไหมอีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยขอทางเขาก่อนอ่ะอันนี้นกแก้วอะไรครับอ๋อแก้มเขียว green cheek green cheek สอนพูดได้แต่
อ๋อนี่มันนกกินชีส
green cheek ตัว800ไม่แพงใช่นกไม่แพง
นะ800 เหรอ ตัวเท่าไหร่นะ
800ไหม
จืนจืนจืน
พ่ออยู่ตัวข้างบนกัดหัวเลย
ไอ้เหี้ย
ก็คือเบรกวันนี้จะให้ไม่เกิน 1,000
อ๋ออุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่
กระตา
น้องน่ารักอ่ะอยากเลี้ยงเลย
อย่าไปหาเลี้ยงสัตว์มันแบบภาระบางจริง ภาระบางจริง
แล้วมีคนเม้นปากว่าทำไมพี่ปาร์ครักสัตว์ทุกตัวยกเว้นชีต้ากับดาวเรือง
ไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารอ๋อเหมือนมันก็แบบครบวงจรอะเนาะแบบว่าอยากได้อะไรก็ได้หมดเลยที่นี่
แต่ว่ากรงนกพ่อมีแล้วใช่ปะเพราะว่าเราเอาไว้ใส่แค่ตอนกลางคืนไง เพราะโตขึ้นพ่อแค่วางไว้บนคอนอะแล้วก็ผูกขาไว้
วางบนคอนเปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้
ใช่อะไรอะป๊า เนี่ยแต่ว่าพี่คิดว่าสองตัวนั้นก็น่าสนใจนะ มันดูเชื่อง ไม่หลบคนไม่บินด้วย
ดูดิทุกคนเนี่ยกี่บาทตัวเนี้ยดูดิ
นี่ตัวละ10 บาทนะ
จับได้เปล่า ไอ้เหี้ย
เกือบได้ละ
เกือบไม่ต้องเสีย800แล้ว
เกือบไม่ต้องเสีย800แล้วเมื่อกี้ถ้าจัดได้ฟรีนะ
ไอ้เหี้ย
จริงๆตัวเนี้ยจำได้ว่ามันจะเป็นแบบโซนสัตว์เลี้ยงหมดเลย
เอาเหรออ๋อไม่ถึงไอ้ตรง
ใช่แล้วเขาก็รื้อ
อ้าวทำไมเรือ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือสอนพูดได้แล้วก็เสียงไม่ดังมากใช่ไหมแล้วถ้าตีสีแบบเนี้ยครับ อ๋อเนี่ย <laughs> อุ๊ยพี่จริงใจมากเลยอันนี้เสียงดังครับพูดไม่ได้ด้วย
นี่ร้านใหญ่มากร้านพี่เขา
พูดความ แต่ว่าพูดไม่ได้ ถ้าพูดได้ต้องเป็นอันนี้ งั้นพ่อเราเอาอันนี้
ทุกคนนั่นคือไก่นะ
ไก่อะไรอ่ะ
ก็ที่วัดนั่นก็มีที่เขาไปจับไอ้นั่นด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ไปจับหวยอ่ะ
เท่าไหร่ตัวเนี้ย
1,200
แล้วบองบอกไม่ให้เกิน1,000ไง
save ไว้ save ไว้
ไม่ใช่จริงๆเราสามารถซื้อเลยแต่คลิปแบบมันเวลาไม่พอมันไม่ต้องไปเดินเล่นก่อน
อย่าคิดมันสั้น ใช่ เงี้ยสงสารแมวว่ะ
โห ลิ้นห้อยแล้วลูก
คือจริงๆแล้วอ่ะ ไม่รู้นะเวลาซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรแบบเนี้ยพี่จะชอบดูร้านที่แบบว่า สัตว์มันต้องมีความสุขในร้าน
เขาต้องเลี้ยงดูดีๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ร้านไหนที่แบบว่าขายสัตว์แออัดแออัดอะพี่จะไม่เข้าไปเลยอ่ะอย่างนี้ดูดูดูนี่ดูนี่เนี่ย
ห้ามถ่ายนะเบ๊ก
เนี่ยปังไม่กล้าถ่ายกลัวเขาด่าถามพ่อว่าสรุปคือเราจะเอาตัวไหน
คือ
ตัวเนี้ย
ดี
ตัวเนี้ย
กิมมี่
พ่ออยากเลี้ยงลิงเหรอ
โอ้ยเลี้ยงมานานแล้ว
นี่เฮ้ยเขาเอาว่ะ
เขาเอาเมียเขาคนเดียว
เลี้ยงจนออกไข่แล้ว
อุ้ยเอาไข่กี่ฟองอ่ะ
นะ3 ฟองเสียไปฟองนึง
อ๋อ อ๋อ
พ่อจะหาว่าแม่เป็นเต่าตะหนูเหรอ
ดูดิเลี้ยง ไข่ไปเรื่องธรรมดาไข่เหี้ยด้วย ถ้าเราเป็นเฮียแม่ล่ะมึงด่าแม่เหรอ
มันเป็นมุกด่าเราเฉยๆด่าเราเล่นๆน่ะ
อ๋อ เนี่ยนรกจะกินหัวมึงนะปาร์ค
กินมึงคนแรกเลยไป
แล้วแม่เนาะล้อเลียนบุพการีเนี่ยตลกตกนรก ตลกนรกตลกหมกไหม
อุ้ยคาปิบาร่า
เออ
คาปิบาราคาปิบาราคาปิบาราคาปิบาร่าปะ
เฮ้ย คาปิบาร่าน่ารักอ่ะดูดิ
กระต่าย
ตื่นแล้ว ไอตาคาปิบาร่า
ทุกคนที่นี่แม่งสัตว์เยอะจริงๆนะเนี่ยรู้สึกว่าอยากมาดูสัตว์อะไรแปลกๆอ่ะแม่งมีหมดอ่ะ นี่คาปิบาร่ามึงคิดดู
มีทุกอย่างเลยถ้าเป็นสัตว์แปลกๆก็จะอยู่โซนนู้นหมดเลยร้านแรกเราถามว่ามันคือ green cheek คือแก้มเขียวแก้มเขียวว่าเสียงดังแต่ว่าพูดได้ไอตัว ringneck อะ
เสียงไม่ดังแล้วก็พูดได้
เฮ้ย
ที่ระแวง
เฮ้ย ไม่เห็นต้องกังวล
ปล่อยมันไปกันสักแล้ว
เรื่องร้ายไม่เคยมี
แม่ฉันชื่อสุนี
อภัยบุญก็อยู่ด้วยอะไรวะ พี่มน
น่ารัก ดูดิดูหางมาดิดูหางมาดิ
ตกใจตกใจตกใจพี่มนตกใจ
เออ
นายชื่ออะไรนะ
อันนี้ไม่แพง1,000 กว่าบาท
จริงเหรอ
ที่ได้ราคาอีกัวน่า
ไอเนี้ยอีกัวน่าและเนี่ยเป็น
คนน่ารักเหมือนนางฟ้าเลยใหม่ดาวิกา
แม่นี้มีบุญคุณ
คนน่ารักเหมือนนางฟ้าเลยอันเนี้ยอีกัวน่า และอันนั้นน่ะ
อีน่ากลัว อีน่ากลัว
อีน่ากวนเขาปากดีเนาะ
ก็ดีแล้วบอกว่ากลัวดีแล้ว
ใช่
อ๋อ
เขาจะได้กลัวแม่ไง ใช่ไหม แล้วไงต่อ แม่ระวังนะ
ตัวไรอ่ะ
Sugar glider
Sugar Sugar รูนทำไมยังไม่ลองกันอีกเหรอโอ้ทุกคนดูเหงื่อผมดิของจริงอันเนี้ย
จริงก็อยากเลี้ยงนะแต่
ถ้ามันตัวเท่านี้ได้ตลอดชีวิตก็ดีจะซื้อ
มันคืออะไรครับพันธุ์อะไรครับอ๋อชิวาว่าโอ้ปากแคบซะด้วยชิวาว่านี่ สีเหมือนเมอร์เลยอ่ะ
น่ารักจังแต่ชิวาว่าไง
ปากมันแซบอ่ะ
เสียงมันดัง
มันเป็นปากปะ <laughs> นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็จะเลี้ยงอันนี้
โอ้
ไซส์เด็กๆเนี่ย
โหมันต้องเด็กกว่านั้น
ถ้าแกเอาเด็กแดงขนาดนั้นน่ะถ้าโตขึ้นมาเป็นหนูทอดทำไง <laughs> มันน่ารักเพราะหูมันตกเลยแหละ
ใช่
เหมือนอีเรื่องอะ อีเรื่องก็น่ารักหูตกห้ามให้มันเลียนะ
ไม่เลียไม่เลีย
ไป
น่ารักจัง
น่ารักจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักจังโอ้น่ะจะเป็นอะไรส่งเสียง
ไอคนนี้น่ารักจังเลย
ชอบอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับน่ารักจังเลย
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
อ๋อไม่ได้อยากกลับบ้านร้อน นี่คือแมงมุมนะทุกคน
อ๋อมันชอบเย็นๆเถอะ
นี่ทุกคน
เอาขวดใส่น้ำแข็ง
นี่คือแมงมุมนะ
ซื้อก็ต้องซื้อคู่เลย
ลิงเน็ก ถ้าซื้อคู่หนึ่งได้กี่บาทครับ อ๋อเหรอมันเลี้ยงยากไหมอ่ะลิงเน็กอ่ะ
อ๋อไม่ยาก
ไม่ใช่
sun conure คืออันไหนฮะอันนี้ มันพูดว่า sun conure ไม่พูด
พูดถ้าสอนมันพูด
อ๋อแต่ว่าถ้าความเลี้ยงง่ายคือ green ง่ายกว่าเอ้ย ringneck ง่ายกว่า
ถ้านิสัยเขาอ่ะนิสัยเขาจะสุขุมหน่อย
อ๋อแต่อันนี้คือสีแบบสีฟ้าใช่ไหม
อันนี้คือสีพิเศษใช่
อ่า
พวกนี้สีสูง
เออใช่
หิวตลอดเวลาใช่ พ่อเห็นป่ะ
ไม่ค่อยออกสีถ้าเกิดว่าสี ออกดำๆเนี่ย
อ๋ออันนี้คืออะไรหิวเหรอ
ตัวเมีย
หิวตลอดเวลา
อ่า
เอาถ้าเป็นเพื่อนกัน
แต่หนูหยิบให้ค่ะ
อาสูจะสองคู่เอาไปคู่เหรอ
เออเป็นคู่ก็ ถ้าเผื่อฟุกได้คู่ก็ดี
ทุกคนครับตอนนี้คือเรา กลับอย่างไวเพราะว่าได้น้องมาแล้ว
ใช่
ก็ไม่อยากให้น้องตากแดดนานเพราะว่า มันร้อนมากจริงแบบร้อน
เดี๋ยวน้องจะเป็น heat stroke
ตอนนี้คือยังคิดชื่อน้องไม่ได้นะ
ใช่
ตอนแรกที่ผมคิดไว้อยากให้มันชื่อสมเหมือนเดิมแต่พี่เป๊กก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วจริงเหรอ
ใช่ เออให้ทุกคนช่วยกันคิดว่าอยากได้อะไรหรือถ้าสมที่ทุกคนคิดมันเป็นแบบว่ามันเก๋และถูกใจก็จะเอาสมเหมือนเดิม
พ่อเอาสมอะไร
เมื่อกี้พ่อพูดแล้วพ่อพูดว่าสมสู่กับสมเสร็จ
สมตู้กับสมเสร็จ
พูดได้ตอนกี่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
พ่อลองขำมันขำตามดิ ตามภาษาคนแก่ทุกคนตามภาษาคนที่เกษียณแล้ว ไม่รดน้ำต้นไม้ก็หาสัตว์เลี้ยง มันก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะแบบเขาก็รู้สึกว่า
จะได้
เขาทำงานมาทางชีวิตแล้วเขาก็ต้องอยากแบบ
ได้ ได้ยิน
ร้องเฮียอะไรเนี่ย
900 ป่ะ ได้
อยู่ด้วยกันอยู่เฉยๆเฉย
เอาไส้ไก่แปะ
หางมันต่างกันพี่เป๊ก
ๆไหน
ไหน ไหนลองเอาวะมายืน
อีเนี้ยไอ้เป๊กมึงตามเคสมันเด้
มึงมันขี้แล้วพอเหอะเอาออกเหอะเอาออกเหอะ
ไม่ไหวอ่ะ
เอาให้มันชัดๆดิว่าตัวไหนเป็นตัวไหนทุกคน
มันถอดซักไม่บอกโซฟา
ได้
จับพิรุธให้มันให้ได้ดิไหนทุกคนคิดว่า
หางไง นี่ปลายเหลืองกว่า
อ๋อเหรอใช่เปล่า
ใช่ ดูหางไงหาง
ไม่ผมต้องจับพิรุธไปให้ได้ก่อน
ว่าเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
แล้วมันจะไปไหนอ่ะ
ไม่เหมือน
มาละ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 
มาดูนี้มาดูนี้
แล้วก็ตกแล้วก็ตกแล้วก็ตก
มันกระเป๋าไม่รู้
มาละทุกคน
เออมันลงเอาผ้าลง
อ่ะนี่อ่ะนี่
อุ้ยสัตว์กันเลยชมพูเขียว
คนดูนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่อยากให้มันเชื่อไง คืออยากให้มันแบบไม่ต้องกลัวคนเลยอ่ะ
น่ารักจัง
ตะกี้หนมทำท่าเนี้ยขี้มูกโป่งไปเลย
ผมรู้เอาหน้าเข้าอย่างเงี้ยจาม
นกมันมีนี่มันมีเหมือนกับเป็นแบบขุยๆอ่ะ
ให้เวลาน้องแบบว่าคุ้นชินกับบ้านเรานะคนแล้วเราจะเริ่มฝึกซ้อมให้น้องอ่ะพูดคำที่เราอยากจะพูดนะครับ
ใช่ ใช่
ทำไมไปมุดเขาอย่างนั้นนะ
มันกลัว
ไม่ให้มุดไม่ให้มุด
เขาบอกว่าห้าม
มันหนาวเดี๋ยวมันหาที่อบอุ่นอยู่เนี่ย
เออน่าจะใช่
งั้นเอาเข้าที่ละพอตามนั้นแหละทุกคน
เนี่ย ทุกคนวันนี้ให้น้องๆได้ไปพักแล้ว
อืม
โอ้ยอย่าไปดึงอย่าไปดึง
ให้พ่ออ่ะคุณพ่อ
พาลูกคุณพ่อเข้าสู่บ้าน
เข้าเหล่าเต้ง
นี
อ๋ออ๋ออ๋อ่อ๋อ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 พ่อเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อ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 
นี่เข้าเหล่าเต้งเข้าเหล่าเต้ง
โอ้โหเล็บคมมาก
ใช่
ไอ้หนุ่มก็โดน
โหทุกคนดูดิทุกคนเห็นปะดูมันกล้องผมดิชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
อืม
pexguylife ก็ช่อง Parkmalody ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้น้องดูเรื่อยๆว่าน้องหน้าตาเป็นไงบ้างต่อ
ใช่
15 ปีพ่อก็75
ไป
ถ้านับถึงวันนี้มันจะตายเลยนะ เราอาจจะไปก่อนนกก็ได้
ไปไป